น้ำข้าวหม่าผม โอ้ กะมังครับผม กะมัง โอ้ กะมังครับ กะมังตกแง่ครับ ยก ยก ยกเลยครับ โอ้โห กะมังแมงเปะ โอ้โห แพ็คคู่ครับผม โอ้ ดำเข้ามาจัดแล้วครับ แพ็ค โอ้ กะมังครับผม โอ้ กะมังครับผม โอ้ กะมังครับผม โอ้ ไปไทยละ กะมังอีกครับผม เอา โอ้ ตะเพียนเข้ามาครับผม ตะเพียนนะครับ น้องเปลี่ยนหม่องมาครับ โอ้โห กะมังแมงเป่งเลยครับผม โอ้ย กะมังอีกแล้วครับผม เอาไปครับพี่น้อง ไป แหม ผู้ตาย สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านครับที่เข้ามารับชม เช่นเคยครับ พบพ้อกับน้าทายเหมือนเดิมครับผม มื้อนี้น้าทายก็คิดบ่ออกบอกบ่ถืก ไปบ่เป็นแล้วครับพี่น้อง เลยมาในสูตรเฮ็ดเหยื่อน้ำข้าวหม่าครับผม <laughs> นี่ครับพี่น้อง น้ำข้าวหม่า แต่ว่าบ่แม่นข้าวหม่าครับ เป็นข้าวสารนะครับ ข้าวสารที่เฮาหม่าไว้นะครับ ถ่ายเอามาโขลกละเอียดครับ คั้นเอาแต่น้ำมันครับผม เอามาสมกับนี่ครับ ขนมปังครับผม เป็นขนมปังที่น้าทายเลือกเอาข้าวสารมาโขลกเอา ต้องการความเข้มข้นของน้ำมันครับ มันจะหอมนะครับ มันจะกินบ่ปลานะครับพี่น้อง ลองเอามาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง ปลานมแล้วครับนี่นะครับ นี่ครับ และอีกอย่างหนึ่งครับผม น้ำมันมะพร้าวครับ ย่านปลาบ่กินเสริมลงไปอีกครับผม น้ำมันมะพร้าวจักฝาหนึ่งครับผมพี่น้อง เอาครับผม มาเบิ่งวิธีเฮ็ดครับผม นี่ครับ นี่ ใส่เลยครับ น้ำมันข้าว โอ้ย บ่แม่นหยังก็ น้ำข้าวหม่าพี่น้อง อ้าว นี่ครับ ใส่ไปเลย ถ้าเฮ็ดแบบเข้มข้นเลยครับนี่ หอม ถ้าเป็นข้าวหม่าอีหลี มันคงสิบ่หอมบ่เข้มข้นไปนี่นะครับ ผมคิดว่า ผมน้าทายก็เลยเอา เป็นข้าวสารนี่นะครับ ข้าวสารมาแล้วมาตำ โขลกละเอียด โขลก เอาน้ำมันครับ นี่ครับ ใส่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปคือน้ำมันมะพร้าวครับผม นี่น้ำมันมะพร้าวครับ ใส่ไปฝาหนึ่งครับ เพิ่มความหอมลงไปครับ นี่ น้องอาจจะเห็นครับนะ นี่ แล้ว มาครับผม คั่นครับผม นี่หอมขนาดครับ หอมทั้งมะพร้าว หอมทั้งมะพร้าว หอมทั้งน้ำข้าวหม่าครับพี่น้อง นี่ครับ สามอย่างนี่นะครับพี่น้อง พาพี่น้องไปลุยมื้ออื่น ยามเช้านะครับเนาะ ปลาที่เขาดีบ่ โอ้ คือหอมเลยพี่น้อง หอมขนาดครับ กินแน่นอนแล้วผมว่า สิจัดจานบ่เท่านั้นล่ะครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ได้แล้วครับ ต้องการ ให้มันแน่นมัน ต้องการให้มันเนียนๆนี่แล้วก็แล้วแต่พี่น้องมักเนาะครับเนาะ มักเล่นเป็นน้ำไหลน้ำนิ่ง ตามความต้องการของพี่น้องเลยครับ นี่ครับหอมอีหลีครับผมขออย่าดมมันครับ โอ้หอมครับ หอมดีครับผมพี่น้อง ไปครับผมรับชมกันว่านาทายจะมานบ่ครับมือสองครับ น้ำข้าวหม่านี่ครับ ไปครับผม กิน เปียงอยู่นะครับพี่น้องปลายังครับผม ปลายังครับเอา ผลงานนำเข้ามาเบิ้ง อู้ กระมังครับผมกระมังอู้ใส่ปลาโดทีเด้เนี่ยครับนี่ เอา เรื่อยๆครับผมเรื่อยๆ โยกโยกโยก โดนนะครับแบบนี้โดนนะครับพี่น้องโดนครับผม มายังครับเบิ่งชมกันครับผมโอ้ตะโกกครับผม เอาทีละถ่ายยับ ส่องเรื่อยๆละถ่ายย่องใหญ่ส่อง หาปลาโดนะครับพี่น้องยับไปหาปลาโดไปเรื่อยใหญ่ไปเรื่อยเพราะว่าน้าทายบ่ได้ออยเหยื่อนะครับพี่น้องครับ เอาครับผมรับชมไปเลยครับผม โยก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 โดนครับโยกโดนครับผมโยกโยกโดนครับผม มายังครับชมกันครับผมโอ้กำลังเมงเป่งเลยครับผมโอ้ยมันละครับบัดนี้ไปเรื่อยครับ กับเหยื่อเขามาครับผมอย่าเอาไปอย่าไป โดนนะครับโดนนะครับแบบนี้โดนครับผม มายังครับพี่น้องโอ้ กำลังนี้แล้วครับผม ยาวไปครับยาวไป ซ่อมพอซ่อมเห็นผ่านสายตา โยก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 โดนครับ นำเข้ามาเฮ็ดละครับ นำเข้ามาเฮ็ดละครับพี่น้องเฮ็ดอีกแล้ว ปลายังครับ แห้งดีเลยครับ โอ้กระมังครับกระมังตกไงนะครับยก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 เลยครับโอ้โหกระมังเมียงเป่งเลยครับผมเอามันแล้วครับพี่น้องนำเข้ามาทำงานแล้วครับผม ไปเรื่อยๆครับผม
เป็นหยังจังว่าน้ำเข้ามา
ครับครับครับเอา โยก โยกจมจมจม โดนครับโดนครับผมโดนไปครับพี่น้อง โอ้ยแพ็คคูครับผม โอ้ดับเข้ามาจัดแล้วครับแพ็คคูเสยพี่น้อง สองสนิทเลยอู้ตาย นี่ก็มั่นแล้วครับผมโอ้ยสองสนิทเลยครับแพ็คคู แพ็คคูเลยครับพี่น้องเอ้ยอ้าว มั่นครับผมมั่นมั่น แพ็คคูเลย โดนนะครับโดนนะครับป่านี่ครับพี่น้องมาเบาใส่มากเลย ป่านี่ครับยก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 โอ้ย โอ้ยกำลังขอทองแล้วครับผม เอามันนะครับพี่น้องเรื่อยๆครับเรื่อยๆเงี้ยวๆไว้ครับผม ผมมั่งครับผม ง่ายไม่ไก่สลอดครับพี่น้อง ง่ายไม่ไก่ไปสลอดมั้งครับเครื่องกิน เดี๋ยวครับ เอาอีกวะครับ ถึงพื้นสีน้ำอีกวะนำเข้ามาทำงานมานอ เอาเราชมกันครับผมพี่น้องมามา เอากิน นำเข้ามากินวะ นำเข้ามาเฮ้า อู้ถึงพื้นเลยครับนำเข้ามา จัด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 อยู่อยู่อยู่โดนโดนบ่โดน โดนบ่โดนโดนบ่โดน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 ครับพี่น้องโดนครับผม โดนครับผมปลาเอวหางแดงอุ้ยตาย
จังมันจะนั่งอยู่ว่าอยู่
เอาเบิดนับแต้มให้พี่น้องมึงเลยครับ หางแดงกับหางแดง นับแต้มให้พี่น้องมึงครับ มีหน่อยต้องมีใหญ่ครับมีใหญ่ก็ต้องมีหน่อยเป็นเรื่องธรรมดาครับผม ไปครับ โยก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 โดนครับผมโยกโดนครับผมพี่น้องโยกโดนครับผม มา ไปยังครับ โยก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 โอ้ย กระมังครับผมกระมังอีกแล้วครับ พี่น้องเปลี่ยนหมองมาครับ ย้ำมาอีกน้ำลึกกว่าเก่าอีกน้อยหนึงครับน้ำไหลแห้งกว่าเก่าเพิ่มความแรงของน้ำน้อยหนึง เอาครับผมไปเรื่อยครับผม โยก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 สูงโยกสูงถอยครับผมแบบนี้ถอยครับผมพี่น้อง โยกถอยเลยครับไปยังครับพี่น้อง เห็นถอยครับไปไต่บ่ โยกโยกโยกโอ้กำมังครับผมกำมังก็กินถอยครับผม สุดยอดครับผมเอาเรื่อยครับผม โยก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 โดนครับผมโยกโดนครับผมแบบนี้นะท่านมากครับเบาๆโยก มันนะครับผมมันนะครับ มากำมังอีกแล้วครับผมเอาหนักเข้ามาจะจานครับผมไปเรื่อยครับพี่น้องไปเรื่อยยาวๆไปครับผม โยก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 จมโดนครับจมโดนครับผมแยงว่าส่งนี่พี่น้อง โอ้ ตะเพียนเข้ามาแล้วครับผมตะเพียน มาถ่ายอ้อยไปข้างขากันครับไม่สลอด นี่ครับตะเพียนเข้ามาครับผม ปากเข้าอีกนะครับมา จะครับจุ่มจุ่ม จุ่มนะครับโยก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 โดนครับพี่น้องโยกโดนครับผมโอ้ยมาครับโยกแล้วโดน กามังอีกครับผมเอายาวไปครับยาวไป เอาอีกขั้นครับอีกขั้นครับผม โอ้ขั้น โดนครับผมแบบโดนบ่ โดนครับผมพี่น้องโดนครับ เอาตะโกกครับผม ตะโกกก็กินครับพี่น้องเอาในเรื่องครับผมนำเข้ามา ไปเลยครับพี่น้อง นะกิน คืนกินเลยวะ เอาเลยครับเอาเลยครับท่านผู้ชม อยู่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  อยู่นะครับอยู่นะครับแบบนี้อยู่นะครับผม อยู่นะครับผมอู้หลุดครับพี่น้องอู้ตายหลุดครับผม โดนนะครับโดนนะครับไปครับพี่น้อง ไปครับกินกินคือเนี่ยคือไปไทยครับผม โอ้กำลังครับผมโอ้หนูไปไทยลำพิษครับพี่น้องเอาเดี๋ยวเหงาไปครับผมเหงาไป อยู่ครับพี่น้องอยู่ครับโอ้หลุดเหรอโอ้อยู่อยู่ครับโอ้กำลังครับผม โดนนะครับพี่น้องโดนนะครับผมไปยังครับพี่น้อง ไปยังครับผม โอ้กำลังนี่นะครับผม เหงาไปครับเหงาไป แม่กูตาย กำลังนี่ครับ โอ้กำลังไงเป่งเลยครับผม นะครับ น้องเปลี่ยนหมองมาครับ กำมังนี่ครับผมเอา ขมังครับผม โอ้โหแพ็คคู่ครับผม โอ้ย ดำเข้ามาจัดแล้วครับ แพ็ค โอ้ ขมังครับ ขมัง ยกใหญ่ ยก ยก ยกเลยครับ โอ้โห ขมังนี่ ไง